อืม
อ่ะมากันถึงประเด็นนี้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านเสร็จปุ๊บนี่คุณอธิบายให้ผมฟังหน่อยเพราะผมก็ไม่ค่อย
ค่ะ
get เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันมันถึงเป็นประเด็นทำไมคนถึงไปว่า
อา
G-Dragon ไม่ควรจะเข้าไปกดไลค์รูปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวเรื่องราวเป็นไงเดี๋ยวผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวหมวยมาอธิบายหน่อยสิอ่าครับเพราะผมเป็นแนวลุงที่กดไลค์ไปทั่ว
มาอธิบายอีกทีหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยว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 อ่ะงี้นะครับทำมาแฟนๆและชาวเน็ตเนี่ยกลับมาจับตามองนะครับคู่ของ
<laughs>
G-Dragon Leader แห่ง Big Bang และ Jennie BLACKPINK กันอีกรอบหนึ่งหลังจากล่าสุดนะฮะมีการแชร์ภาพ G-Dragon หรือว่าควอนเจียงเอ้ยควอนจียงขอโทษครับผมพูดเป็นจีนเลยควอนจียงนะฮะวัยสามสิบสามปีได้เข้าไปกดไลค์คลิปคู่จิ้นหรือว่าคู่ชิป G-Dragon Jennie ที่แฟนคลับเนี่ยรวบรวมภาพกันเอาไว้นะครับในคลิปเดียวตามข่าวก็บอกว่า G-Dragon เนี่ยเข้าไปกดไลค์คลิปดังกล่าวเนี่ยหลังจากโพสต์นะฮะได้เพียงแค่สิบเจ็ดชั่วโมงงานนี้แฟนคลับต่างสับสนแล้วก็งงงวยกันไม่น้อยเพราะเมื่อเดือนก่อนเพิ่งมีข่าวของเขานะและเจนนี่ BLACKPINK ซึ่งจะห่างกันไปแล้วน่าจะห่างกันไปแล้วแหละทางฝ่ายหญิงก็มีภาพเราจะเคยอ่านข่าวนี้แหละว่าคล้ายกับว่านั่งรถเที่ยวกับ V BTS อยู่ที่เกาะเชจูออกมาถ้าจำกันได้นะ
อา อาใช่ค่ะ
ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยตามไปขุดคุยกันต่อมากมายแม้ประเด็นของเจนนี่และ V BTS เนี่ยยังไม่มีการยืนยันอะไรออกมาก็ตามนะครับในขณะที่ G-Dragon กับเจนนี่ BLACKPINK เนี่ยถูกทาง Dispatch สื่อจอมแฉเนี่ยตีข่าวว่าซุ่มคบกันเมื่อต้นปีที่แล้วโดยสถานที่นัดเดทก็คือเพนท์เฮาส์สุดหรูของฝ่ายชายซึ่งมีลิฟต์และที่จอดรถส่วนตัวโดยหลังจากมีข่าวนี้ออกมานะครับเจนนี่ BLACKPINK กับ V BTS เนี่ยก็มีการตั้งข้อสงสัยว่า G-Dragon เนี่ยดูพ่ายผอมลงมากเลยเอ๊ะหรือเป็นไข้ใจหรือเปล่าและล่าสุดนี่ซื้อนี่บูกาติเชียรอนซูเปอร์สปอร์ตราคาเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาทเพื่อปลอบใจตัวเองซึ่งเกี่ยวกับคลิปล่าสุดเนี่ยนะฮะ G-Dragon ที่เข้าไปกดไลค์เนี่ยข่าวก็บอกว่าทำให้โพสต์เนี่ยมียอดวิวทะลุ หนึ่งแสน อย่างรวดเร็วขณะที่ชาวเน็ตอีกไม่น้อยคอมเมนต์ว่าเอ๊ะหรือว่า G-Dragon จะเข้าใจว่านี่เป็นคลิปคู่ชิปหรือคู่จิ้นแต่คิดว่าเป็นคลิปคู่พี่น้องร่วมค่ายระหว่างเขากับเจนนี่เฉยๆบางคอมเมนต์ก็มีการบอกว่าไม่เข้าใจเลยว่า G-Dragon มากดไลค์คลิปที่ทำให้เขาเนี่ยตกเป็นข่าวกับสาวดังในวงการทำไมหรือเขากำลังมีพฤติกรรมมนุษย์ลุงเนี่ยอย่างผมเนี่ยแหละที่กดไลค์ไปทั่วๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าทำไมคลิปคู่คู่ชิประหว่างเขากับแซนดราพาร์คก่อนหน้านี้เนี่ยอ้าวทำไม G-Dragon ไม่เข้าไปกดไลค์บ้างรวมทั้งคอมเมนต์นะครับยังบอกอีกว่า G-Dragon ต้องหยุดพฤติกรรมกดไลค์แบบทั่วๆแบบนี้หากไม่อย่างนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับจะโดนชาวเน็ตเนี่ยรุมแซะและวิพากษ์วิจารณ์ไปมากกว่านี้ อาหมวยลองอธิบายหน่อยสิผมไม่งง
เดาว่าชาวเน็ตน่ะคงไม่อยากให้เจ้าตัวไปแสดงออกว่าเห็นด้วยกับคลิปนั้นๆ
อ๋อ
ชอบคลิปนั้นๆ คือชาวเน็ตเขาตั้งใจที่จะทำมาเพื่อจิ้น
อ๋อ อ๋อโอเค
นึกออกปะก็คือแบบคนที่ชอบคู่นี้อยากให้เป็นแฟนกันเนี่ยก็ทำคลิปนี้มา แต่คนที่ไม่อยากให้คู่นี้เป็นแฟนกันก็มีอีกเยอะไง
อ่า อ่า
แล้วการที่เขาอะไปกดน่ะ
เออ
มันก็เหมือนกับไปเข้าข้างฝั่งนี้ไง
รวมถึงว่าจริงๆเขาอาจจะคิดว่ามันจบไปแล้วถ้าคบกันจริง
อ๋อฮะ
ตอนนี้เขาก็จะคุยอยู่กับ V BTS หรือเปล่า
อ่า
อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมล่ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยแต่หญิงคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ที่แสดงออกมากกว่าไงคือจริงๆทางฝั่งศิลปินเขาไม่ควรที่จะแสดงออกอะไรอะไรอย่างงี้มั้ง
อ๋อ อ้าวก็เป็นรูปเราเรากดไลค์ไม่ได้เหรอ
ก็ใช่ไงหญิงก็งงไงคือถ้าตามปกติถ้าเป็นคนไทยเราก็รูปเราเราก็กดน่ะ
เออ ไม่กดนี่เผลอๆมีประเด็นนะ
ก็ใช่ไง
เออ
เนาะแต่ว่ามันก็ nature ไม่เหมือนกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เนาะ
ครับ